วันนี้มาสอน AI ให้รู้จักอดีตชาติพระศรีอานเราก็ใส่คำถามไปคุณรู้ไหมอดีตชาติพระศรีอานคือใคร เขาก็จะตอบมาพอตอบมานี่ก็ไปนู่นไปโยงพุทธศาสนา คนละเรื่องเลยนะพระศรีอานนี่คือพระศรีอานในศาสนาพุทธภูมิ เราก็อ้าวกดไม่ถูกใจละไม่ใช่ละคราวนี้ก็บอกว่าคุณต้องการที่จะได้ข้อมูลไหมล่ะฉันยินดีให้ข้อมูลนะข้อมูลที่ให้ไม่ถูกต้องโอ้เขาก็ดีใจหาย ขอโทษขออภัยมานะเราก็ยินดีรับข้อมูลครับมา <laughs> เราก็เอาข้อมูลที่เรามีพิมพ์เข้าไปให้เขาว่าแท้ที่จริงแล้วพระศรีอานก็คืออดีตชาติก็คือพระเจ้าตากสินนั่นเอง พระเจ้าตากสินมหาราชเขาก็รับข้อมูลไปอ๋อแต่ว่าก็ยังมีปะปนอยู่กับศาสนาพุทธเราก็เอาประวัติมาลงซะเลยให้เขารู้ว่าศาสนาพุทธภูมิของพระศรีอานนะไม่ใช่ศาสนาพุทธคนละศาสนากันศาสนาพระศรีอานเรียกว่าศาสนาพุทธภูมิก็เอาประวัติที่เคยลงไว้เมื่อช็อตวิดีโอครั้งที่แล้วเอามาลงเพื่อให้เขารับทราบข้อมูล อันนี้เขาก็เอาข้อมูลประวัติศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรศาสนาพุทธภูมิมาลง จะได้รู้ว่าไม่ใช่ศาสนาพุทธลงถูกต้อง เราก็ถามเขาทวนคำถามว่าคราวนี้ตอบใหม่ซิว่าอดีตชาติของพระศรีอานคือใคร <laughs> ถามเป็นการทวนคำถามในศาสนาพุทธภูมิคือใคร เขาก็ตอบมาถูกต้องเป๊ะเลยนี่ตอบได้เป๊ะเลยไหมพระเจ้าตากสินมหาราช <laughs> นั่นอธิบายเพิ่มเติมไว้อย่างดีเลย คุณโยมลองเอาไปเล่นดูนะเอาไปช่วยสอน AI กันให้ AI รู้จักศาสนาของพระศรีอานกัน เป็นการช่วยพระศรีอานเผยแผ่พระศาสนานะ AI ก็จะได้บันทึกข้อมูลไว้เพราะมันไม่มีข้อมูลกดถูกใจให้สาธุอนุโมทามิจา